สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้คือก้อนน้ำผึ้งหลวงนะครับ น้ำผึ้งป่า ที่พวกเราได้ไปหามานะครับ อาชีพของพวกเรานะท่านผู้ชมนี่นะครับ คือการหารังผึ้งและน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งมีมาแต่รุ่นตายายปู่ย่าตายายนะครับ ตั้งแต่รุ่นลุงขึ้นมาจนถึงผมเนี่ยเราไปลูกหลานนะครับ ก็จะหมดรุ่นแล้วในกลุ่มพวกผมนะครับ ก็เหลือแต่พวกผมนี่แหละง่อมอยู่นะครับ คนรุ่นใหม่ๆเขาก็หางานหาการทำไปนะครับ โดยเฉพาะลูกๆผมนี่แทบจะไม่เป็นเลยนะท่านผู้ชม ตีผึ้งกลัวขนาดผึ้งต่ำๆเนี่ย ฝึกยังไงก็ไม่ค่อยเอา <laughs> เขากลัวผึ้งนะครับ แต่เขาพยายามเวลาไปทำคลิปกับผมทีไรเขาจะออกอาหารหน่อยนึงนะครับ แต่ก็พยายามที่จะพาเข้าไปแบบ ให้รู้ว่าวิถีของพ่อที่หาทำมาหากินมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ การดูตัวการตามตัวผึ้งจนหารังผึ้ง แล้วก็ตัดรังผึ้งมาได้เนี่ย มันก็ไม่ง่ายไม่ยาก แต่ถ้าใครเป็นแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากเหมือนกัน ให้เจอตัวผึ้งงานก็ต้องเจอรังนะครับ ประมาณนั้น ทางเครือญาติผมมีแต่เซียนๆกันนะครับผมในกำแพงเพชรนะ ก็ตีกันมาตั้งแต่นู่นแหละบรรพบุรุษนะครับ จนไปอยู่
หาตีได้สามขีดไปขีดเดียว
ต่างอำเภอต่างอะไรอย่างเงี้ย ก็
มันปล่อยทีเดียวข้ามทีเดียวไหม
แตกหน่อก่อเราสะใภ้ยังตีกันเป็นนะครับผม พอเลิกกันไปเขาก็ไปฝึกทั้ง
อย่างนี้ใช่
แฟนใหม่อะไรเงี้ย
ฮะ
มันเป็นเลยคนตีมันเยอะนะครับ แต่ถามว่าผึ้งเยอะไหมผึ้งก็เยอะนะครับผม ก็มีทั้งรังอ่อนแล้วก็ หนูน้ำนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อันนี้เพจผมไม่ได้ขายของเนาะ เวลาผมมาเนี่ยก็ลูกไปจัดการหมดเลยนะครับ ให้เขาจัดการนะครับผม พิมพ์ไปว่าหญิงพลอยตีผึ้ง ท่านต้องสั่งก่อนนะครับ มันไม่ได้ทุกวันนะครับ บางทีเห็นว่า เอ้ยโพสต์เยอะจังเลยน้ำผึ้งเยอะจังเลย บางทีเนี่ย มันดูเหมือนเยอะนะครับ แต่บางวันก็ฟาวก็มีนะครับ เพราะไปไม่เจอตัวผึ้งงานหรือว่าไม่เจอรังผึ้งนะครับ เจอมิ้มก็ตัดมิ้มนะครับผม ก็สั่งจองเขาไว้ก่อนนะครับ ที่น้องพลอยอ่ะพิมพ์ไปว่าหญิงพลอยจีผึ้งเนี่ย ก็จะเจอเพจของลูกสาวผมนะครับ ทักถามให้เขาปักหมุดไว้นะครับ พอได้มาเนี่ยเขาจะทักไปบอกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ก็เป็นวิถีของผม อาชีพของผมนะครับ ก็ติดตามชมคลิปได้นะครับผมการตีผึ้งของผม ผมจะบอกวิธีหมดทุกอย่างนะครับ คือบอกไว้หมดเปลือกเลยนะครับ ตั้งแต่การเริ่มดูตัวผึ้งงานนะตะเวนหาดูตัวผึ้งงานเนี่ย นั่งดูยังไงดูตัวผึ้งบินยังไงนะครับ ถึงจะตามหารังเจอนะครับ การตามผึ้งแล้วก็เมื่อเจอผึ้งเราควรทำยังไงนะครับการทำคบตีผึ้งนะครับ แล้วก็การเข้าหาผึ้ง ผึ้งต่ำๆนะครับ ถ้าเด็กน้องๆที่ฝึกใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ควรฝึก หาผึ้งเข้าหาผึ้งเนี่ยในฤดูไหนมันจะง่ายนะครับ ในฤดูหนาวจะเป็น ช่วงที่ผึ้งเนี่ยดุน้อยสุดความดุร้ายของผึ้งนะครับ แต่ใช่ว่าเฮ้ยพี่พานบอกว่ามันไม่ดุไม่ใช่นะครับผมเข้าไปโดยไม่มีอะไรป้องกันนะมันลุมสกรรมแย่เลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะ คือที่ไม่ดุคือ 1 เมื่อผึ้งโดนควันแล้วเปอร์เซ็นต์ที่มันจะบินสวนมาต่อยเราเนี่ยน้อยที่สุดคือในฤดูหนาวเพราะอากาศมันเย็นนะครับ ยิ่งผึ้งทางเหนือนะครับท่านผู้ชมขึ้นไปนั่งบนคอนเนี่ยยังได้นะครับผมแต่เราต้องใช้ควันก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปนั่ง ผมถึงได้ทำคลิปอธิบายไว้เยอะแยะมากมายนะครับ นั่นแหละครับผมการหาผึ้งนะครับศึกษาได้ครับผมบางคนลูกค้าผมอะถึงกับไม่ต้องซื้อผมแล้ว นะครับ คือไม่ต้องซื้อน้องพลอยแล้วอะเขาหาน้ำผึ้งไว้กินเอง คิดแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ดูคลิปจนตีเป็นนะครับ ประมาณนั้นสวัสดีครับ